สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะมาทบทวนเนาะการแยกตัวประกอบนะคะ เจ้าการแยกตัวประกอบเนี่ยก็คือการเขียนจำนวนนับนะคะ ในรูปการคูณของจำนวนเฉพาะเนาะ เด็กๆคงเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะจำได้ไหมเอ่ยจำนวนเฉพาะนะคะ ก็คือจำนวนอะไรก็ตามเนาะที่มีแค่หนึ่งกับตัวเองที่หารลงตัวนะคะอ่ะทีนี้ถ้าเราจะมาแยกตัวประกอบของยี่สิบสี่นะคะ เราจะสามารถแยกได้อย่างไร คุณครูขึ้นมาให้แล้วเนาะ มีวิธีการทั้งหมดอยู่สามวิธีด้วยกัน วิธีแรกคือใช้วิธีการคูณ อ่ะ ทำอย่างไร เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นเราก็วิธีทำก่อนเนาะ อ่ะ วิธีทำ ทีนี้พอเราจะใช้วิธีการคูณแน่นอนเลย เราต้องเริ่มด้วยการคูณใช่ไหมคะ อ่ะ เริ่มที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เท่ากับอะไรคูณกันได้ ยี่สิบสี่ ล่ะ เราลองนึกซิ อ่ะ คุณครูบอกได้เลย สอง คูณ สิบสอง ได้ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ แต่เด็กสังเกตเห็นไหม สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แต่ สิบสอง ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นยังไม่เข้าเกณฑ์ในการแยกตัวประกอบนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กจะต้องแตก สิบสอง ต่อไป สอง อยู่แล้วเราก็ใส่ไปเลย ต่อไป สิบสอง เราก็แยกไปอีกว่า สิบสอง เนี่ย อะไรคูณกันได้ สิบสอง ก็จะได้ว่าสองคูณหกได้ สิบสอง ถูกไหมคะ ก็คือเป็นการใช้ สองคูณหก เนี่ยแทน สิบสอง นั่นเอง ต่อไป หก ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เด็กๆก็สามารถเขียนต่อไป สองคูณสองคูณ อะไรคูณกันได้ หก สองคูณสามได้ หก เห็นไหมคะ ก็คือเอา สองคูณสาม มาเขียนแทน หก นั่นเอง สังเกตจำนวนเฉพาะทุกจำนวนแล้วเนาะ แสดงว่าเราทำถูกต้องแล้ว เราสามารถเขียนตอบได้เลย ดังนั้น อ่ะ เราจะใช้ดังนั้นกันนะคะ ดังนั้น ยี่สิบสี่ จึงเท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สาม ถ้าเด็กๆไม่มั่นใจว่าใช่หรือไม่ เด็กลองคูณก็ได้นะ สอง คูณ สอง ได้ สี่ สี่ สอง แปด แปด สาม ยี่สิบสี่ อ่ะ แสดงว่าเราทำถูกต้องแล้วนะคะ และทุกตัวก็เป็นจำนวนเฉพาะเนาะ เข้าเกณฑ์ตามความหมายของการแยกตัวประกอบแล้ว หลังจากนั้น คุณครูไม่อยากเขียนในรูปนี้เยอะแยะมากมาย คุณครูอยากเขียนในรูปของเลขยกกำลัง อ่ะ คุณครูจะเขียนในรูปของเลขยกกำลัง ทำอย่างไร เด็กๆเห็นเลขซ้ำไหมคะ สอง คูณ สอง คูณ สอง เห็นไหมคะ อ่า มีสอง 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 มีสองทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน คุณครูก็เลยเขียนในรูปของ สอง ยกกำลัง สาม แล้วก็คูณกับอีกตัวหนึ่งที่เหลือเนาะ ก็คือ สาม ไม่ว่าจะมี สอง กี่ตัวเด็กก็ยกกำลังไป มี สอง ห้า ตัวก็เป็น สอง ยกกำลัง ห้า ถ้ามี สอง เจ็ด ตัวก็ สอง ยกกำลัง เจ็ด หรือถ้าเด็กมี สาม ห้า ตัวก็จะเป็น สาม ยกกำลัง ห้า นั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้วิธีต่อไปคือวิธีการหารสั้น วิธีการหารสั้นนะคะ ทำอย่างไร ก็ใช้การหารสั้นนั่นเอง หารสั้นเครื่องหมายเป็นยังไงคะ อ่า เครื่องหมายจะเป็นหงายแบบนี้เนาะ ต่างจากหารยาวใช่ไหมคะ หารยาวจะเป็นตั้งแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ แต่ทีนี้เราทำหารสั้นเนาะ จะหงายแบบนี้ อ่ะ ตัวข้างในคือตัวตั้งก็คือ ยี่สิบสี่ คือสิ่งที่เราจะหา ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็หาจำนวนเฉพาะ เพราะเราต้องการจำนวนเฉพาะเห็นไหม เอาจำนวนเฉพาะมาหารค่ะ ง่ายๆเลยก็สองเนาะ เลขคูณจำนวนเนี่ยจะหารด้วยสองลงตัว สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ อ่ะ ต่อไป สิบสอง เป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง ยังไม่เป็น เด็กๆก็หารต่อไป คุณครูใช้สีแดงนะคะ หารต่อไปเลย สิบสอง สิบสอง อะไรดี เลขคู่เหมือนเดิมเลย แม่ สอง ใช่ไหม สอง อะไรได้ สิบสอง สอง หก สิบสอง ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เด็กๆหารต่อเลย อะไร คูณกันได้หกเนาะ วิธีคิดก็อะไรคูณกันได้หกใช่ไหม สองคูณสามได้หก แสดงว่าสองก็จะหารหกได้สาม เห็นไหมคะ เป็นจำนวนเฉพาะครบแล้วทุกจำนวนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถเอามาเขียนได้เลย ดังนั้น นำมาเขียนในรูปของการคูณนะคะ เพราะว่าการแยกตัวประกอบจะต้องเขียนในรูปของการคูณของจำนวนเฉพาะ มีเลขอะไรบ้างล่ะ ยี่สิบสี่ เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สอง ครบแล้วเนาะ แล้วสุดท้ายก็คือคูณด้วย สาม สังเกตเห็นเหมือนกันไหมคะ ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตอบเหมือนกัน มี สอง สาม ตัวก็ สอง ยกกำลัง สาม คูณกับ สาม เราเรียกว่าเขียนในรูปเลขยกกำลังเนาะ สาม มีตัวเดียวก็เหมือนยกกำลังหนึ่งไม่ต้องเขียนก็ได้ค่ะ แล้วก็อ่ะสุดท้ายวิธีใช้แผนภาพต้นไม้ เราจะมาวาดภาพต้นไม้กันเนาะ อ่ะมาเริ่มวิธีทำ ทุกครั้งจะตั้งต้นด้วยสิ่งที่เราต้องการหานะคะ ก็คือข้อนี้คือจะเป็น ยี่สิบสี่ เนาะ อ่ะตั้งต้นด้วย ยี่สิบสี่ หลังจากนั้นเด็กๆแตกออกมา อะไรคูณกันได้ ยี่สิบสี่ อ่ะคุณครูตั้งคูณไปแล้ว ได้ สอง คูณกับ สิบสอง ใช่ไหม สอง สิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ ต่อไป สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้วเราก็จะไม่ยุ่ง เราไปดู สิบสอง สิบสอง สามารถแตกออกมาได้เป็น สอง คูณกับ หก ใช่ไหมคะ ต่อไป สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้วก็จะไม่ยุ่ง ไปดู หก หก ก็แยกออกมาเป็น สอง แล้วก็ สาม ถูกไหม สอง สาม หก หลังจากนั้น พอเป็นจำนวนเฉพาะครบแล้วนะคะ เด็กๆก็นำมาเขียนได้เลย ดังนั้น ยี่สิบสี่ จึงเท่ากับเด็กๆเอาหางทุกตัวเลยมาใส่ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สาม เห็นไหมคะ เหมือนเดิมเลย สอง ยกกำลัง สาม คูณด้วย สาม ยกกำลัง หนึ่ง เนาะ แต่เราไม่เขียน เราเขียนในรูป สาม เฉยๆพอ อันนี้จะเห็นว่าเป็นการแยกตัวประกอบทั้งหมด สาม วิธีด้วยกันนะคะ อ่ะ ทีนี้ ขอให้เด็กๆนะคะ จดลงไปในสมุดนะ สมุดของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เขียนตามนี้เลย ใส่หัวข้อว่าการแยกตัวประกอบ ใส่ความหมายไปด้วย การเขียนจำนวนนับในรูปการคูณของจำนวนเฉพาะ แล้วก็การแยกตัวประกอบทั้ง สาม วิธีเลย ถ้าเด็กๆนะคะ เขียนไม่พอเนาะ ใน สาม วิธีเรียงยาวแบบคุณครูเด็กจะเขียนวิธีการคูณก่อน แล้วก็ต่อด้วยวิธีการหารลงไปด้านล่าง แล้วก็ต่อด้วยการใช้แผนภาพต้นไม้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ จดให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะไปลองฝึกทำกันเนาะ จากกิจกรรมฝึกทักษะในหนังสือเรียนของเรา เดี๋ยวคุณครูให้เวลาทำนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครเสร็จไม่ทันเด็กก็หยุดสต็อปนะคะ แล้วก็ทำก่อนเนาะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครเนี่ยทำทันตามคุณครู เด็กๆก็ทำต่อในการทำกิจกรรมฝึกทักษะได้เลย มาถึงกิจกรรมฝึกทักษะของเรานะคะ มันมีข้อที่สอง ข้อสาม ข้อสี่ใหญ่เนาะ อยู่ในหน้าที่สิบสี่ เด็กๆสามารถหยิบหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยขึ้นมาได้เลย คุณครูจะสั่งแค่ข้อคี่นะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สาม ข้อที่ห้า แล้วก็ข้อที่เจ็ดเนาะ เพราะฉะนั้นข้อสองคุณครูก็จะให้ทำแค่ข้อสอง ข้อสาม ข้อห้า ข้อเจ็ดนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ทำแค่นี้พอ อ่ะ ทีนี้เราสังเกตโจทย์นะคะ เขาให้เราแยกตัวประกอบเนาะ อันแรกเนี่ยให้ใช้รูปผลคูณของตัวประกอบ ก็คือวิธีแรกที่เราทำไปการใช้ผลคูณเนาะ ข้อที่สามเนี่ยใช้การตั้งหาร แล้วก็ข้อที่สี่เนี่ยให้ใช้แผนภาพต้นไม้นะคะ อย่าลืมโจทย์สั่งบอกว่าเขียนคำตอบในรูปของเลขยกกำลัง ถ้าเด็กเจอเลขซ้ำก็ใช้ในรูปเลขยกกำลังได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำกันเนาะ ข้อที่สอง ให้แยกตัวประกอบโดยใช้การเขียนในรูปผลคูณนะคะ เดี๋ยวคุณครูลองทำข้อที่ ข้อไหนดีนะ อ่ะ คุณครูทำข้อที่ห้าให้ดูก็แล้วกัน ข้อที่ห้าคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เด็กๆตั้งไปเลยนะคะ วิธีทำ อ่ะ ขีดเส้นใต้สองเส้นเนาะ ด้วยปากกาสีแดงไม้บรรทัดขีดให้เรียบร้อย อ้าวหลังจากนั้นเราจะเริ่มโดยการตั้งโจทย์ของเราขึ้นมาก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะแล้วก็เขียนเท่ากับไปด้านข้างเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าในการใช้วิธีการคูณถ้าเลขเยอะมากๆเด็กๆไม่รู้ว่าจะต้องใช้แม่อะไรคูณถูกไหมคะโดยเป็นจำนวนเฉพาะด้วยเนาะเด็กๆอาจจะไปตั้งหารข้างนอกก็ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอาจจะตั้งหารสั้นหารยาวก็ได้นะคะถ้าหารสั้นมันจะไปซ้ำกับอีกวิธีหนึ่งเนาะแต่เด็กๆสามารถทำได้เด็กๆเห็นเลขห้าไหมคะอ่าเป็นเลขห้าเป็นเลขศูนย์เนาะหารด้วยห้าลงตัวคุณครูขอใช้หารสั้นแล้วกันห้าหารหนึ่งไม่ได้นะถอยไปหารสิบเจ็ด ห้า ห้าคูณอะไรใกล้เคียงกับสิบเจ็ดที่สุดห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้านะได้สามครั้งห้า สาม สิบห้า สิบห้าและสิบหก สิบเจ็ดเหลือเศษสองคุณครูทดไว้ อ่ะเดี๋ยวคุณครูทดไว้ตรงนี้ละกันเมื่อกี้เหลือเศษสองอ่ะสองใช่ไหมคะสองไปเจอกับห้าเห็นไหมสองเจอกับห้าก็จะกลายเป็นยี่สิบห้าเนาะทีนี้ห้าอะไรได้ยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยห้าคูณกับสามสิบห้าจะได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ห้าคูณสามสิบห้าอ่ะทีนี้เด็กก็พอเห็นภาพแล้วเนาะห้าคูณกับอะไรดีสามสิบห้ายังไม่เป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมเด็กๆลองท่องซิแม่อะไรคะแม่เจ็ดใช่ไหมเจ็ดคูณห้า สามสิบห้าถูกไหมคุณครูก็เขียนเรียงไปเลยจากน้อยไปมากเป็นห้าคูณเจ็ดเห็นไหมคะ ได้หรือยังจำนวนเฉพาะได้แล้วเนาะครบแล้วสามจำนวนดังนั้น อ่ะ ดังนั้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเท่ากับห้าคูณห้าคูณเจ็ดใช่ไหมคะซึ่งเท่ากับห้ายกกำลังสองคูณกับเจ็ดนั่นเองเสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้เนาะโดยใช้ไม้บรรทัดนะคะตีให้เรียบร้อยแค่นี้เองไม่ยากเลยอ้าวต่อไปไปดูข้อที่สามใหญ่เนาะวิธีอีกวิธีหนึ่งคุณครูยกตัวอย่างให้ข้อละหนึ่งเนาะพอนะคะเด็กๆไปลองฝึกทำดูด้วยอ้าวข้อที่สาม คุณครูก็ทำข้อที่ห้าเหมือนเดิมละกัน วิธีทำ <coughs> ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงให้เรียบร้อย อ่ะแล้วก็ต่อเลย แยกตัวประกอบของจำนวนต่อไปนี้โดยใช้วิธีการตั้งหารใช่ไหมคะเริ่มเลยตั้งหารสั้นข้อห้านะคะอ่ะคุณครูลืมเขียน เดี๋ยวคุณครูลบก่อน ครูเขียนข้อห้าก่อนเนาะครูลืมเขียนห้า ข้อห้า สามร้อยหกสิบสามนะคะวิธีทำ อ่ะคุณครูตั้งต้นหารสั้น สองร้อย สามร้อยหกสิบสาม แม่อะไรดีเนี่ยสามหกสามแม่สามเนาะอ้าวสาม สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม หนึ่ง สามโอเคต่อไปหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแม่อะไรนะท่องสูตรคูณไปแล้ว ก็คือ เท่าไหร่คะ สิบเอ็ด สิบ เป็นหนึ่งร้อย สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น สิบเอ็ด ใช่ไหม สิบเอ็ด เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ อ่า สิบเอ็ด เป็นจำนวนเฉพาะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเสร็จแล้ว ขีดเส้นใต้ไปเลย สองเส้น ดังนั้น ดังนั้นของเรา สามร้อยหกสิบสาม จึงเท่ากับ สาม คูณ สิบเอ็ด คูณ สิบเอ็ด เด็กเห็นมี สิบเอ็ด กี่ตัวคะ สิบเอ็ด มีสองตัว ก็เป็น สาม คูณ สิบเอ็ด ยกกำลังเท่าไหร่ อ่า สิบเอ็ด ยกกำลังสองนั่นเอง เพราะว่า สิบเอ็ด มีสองตัว โอเคนะคะ อ่า เสร็จแล้ว หนึ่งข้อ ไม่ยากเลย ต่อไปข้อสี่ใหญ่ ใช้วิธีแผนภาพต้นไม้นะคะ อ่า มาเริ่มคุณครูทำข้อห้าเหมือนเดิม ข้อที่ห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่า มาดูวิธีทำ อย่าลืมนะคุณครูย้ำบ่อยมากใช้ ไม้บรรทัดตีเส้นให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูไม่มีไม้บรรทัดเนาะ เลยใช้ไม้บรรทัดตีเส้นไม่ได้ อ่า มาเริ่มเลย เริ่มที่หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าสมมุติว่าเด็กๆยังไม่สามารถหาจำนวนเฉพาะมาได้ เด็กสามารถเขียนเป็นจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะก่อนก็ได้นะคะ ค่อยๆแตกไป อันเนี้ยจะง่ายกว่าถ้าเราใช้เป็น สิบแปด กับ สิบ เนาะ แล้วเราค่อยแตกทีละตัวออกไปอีก สิบแปด สาม หก สิบแปด ใช่ไหมคะ สาม หก สิบแปด ต่อไป สิบ คือ สอง คูณ ห้า เป็น สิบ มีสามเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว สอง เป็นแล้ว ห้า เป็นแล้ว เหลือแค่ หก เนาะ หก คือ สอง กับ สาม อ้าว ได้หรือยัง ได้แล้วเนาะ ดังนั้น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ เพื่อความสวยงามเด็กๆพยายามเอาตัวน้อยไว้ซ้ายเนาะ แล้วค่อยๆเรียงไป ปลายสุดเลยมี สาม มี สอง มี สาม มี สอง มี ห้า มี สอง อยู่ สอง ตัว สอง คูณ สอง มี สาม อยู่ สอง ตัว เช่นเดียวกัน เห็นไหม มี สอง มี สอง มี สาม มี สาม และตัวสุดท้ายคือ ห้า อ้าว มี สอง กี่ตัว มี สอง สอง ตัว มี สาม สอง ตัว ก็จะกลายเป็น สอง ยกกำลัง สอง คูณกับ สาม ยกกำลัง สอง แล้วก็คูณด้วย ห้า ยกกำลัง หนึ่ง ซึ่งไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ ใส่อย่างนี้ได้เลย เด็กก็สามารถทำได้แล้วเนาะ ให้เด็กๆนะคะ ไปฝึกทำเนาะ โดยทำตามที่คุณครูให้นะคะ จำนวนไม่มากนะ เป็นการทบทวนแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเรียนหอรมอกันค่ะ